สวัสดีค่ะ วันนี้ Peace Happy Family ก็จะพามาดูสัตว์เลี้ยง 4 ตัวแรกของเจ้าพีทกันค่ะ เป็น Snail หอยทากนั่นเอง น่ารักแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
สองตัวมันจะต้องได้ยิมอันนี้อยู่
สองตัวมันกำลังกินนี้อยู่เหรอ
มันเลยต้องได้ดิมไปไหนอยู่นี่ตัวนี้มันก็ดิมไปไหนดำดำ
กินใบไม้เหมือนกัน สำหรับใบไม้ที่เราเอามาเลี้ยงหอยทากตอนนี้นะคะ ก็เป็นใบผักโขม หอยทากจะชอบกินมาก แล้วก็มีผลไม้อื่นๆ
จับนี้
เช่นกล้วยแตงโมนะคะ อันนี้พีทกำลังพยายามยื่นใบไม้ไปให้หอยทากกินนะคะ โอ้วางไว้เฉยๆก็ได้ลูก เดี๋ยวมันก็กินเอง
แม่เดี๋ยวผมไม่ยอมดีนะ
มันกินช้าๆลูก มันค่อยๆกินทีละนิดทีละนิด มันกินอาหารไม่เยอะหรอก
ให้มันดินได้ยาเนี่ย
มันตัวเล็กนิดเดียว มันกินนิดนึงก็อิ่มแล้ว คงจะชินกับตอนที่ป้อนอาหารยีราฟใช่ไหมล่ะ ยื่นให้มันกินมันก็งับงับงับเลย
มามา ด้วยนี้อยากมันได้ดีมด้วยมาดี โอ้มันยังดีมไปไหนอยู่นั่นเอง
กำลังกินอยู่เหรอลูก
มันเลยยังไงดีมอยู่
วางเบาๆลูก ต้องระวังมันมากๆนะ มันบอบบาง
ไม่ว่ามันได้ในวันนะ
มีหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองค้นข้อมูลดูก่อน
โอ้มันดูออกมาแล้ว โอ้โห
สำหรับวันนี้ Peace Happy Family ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เราเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย